นี้ด้วย เจมส์เกิดในช่วงสิ้นสุดการปฏิวัติของอเมริกา พ่อของเขานั้นเป็นมือวางกับดักชาวฝรั่งเศส ส่วนแม่ของเขาเป็นชาวอังกฤษ แม่ของเขานะครับเป็นคนรับใช้ แต่ก็สามารถหนีจากนายของเธอมาได้ เจมส์เติบโตขึ้นมาและถูกสอนเรื่องการวางกับดัก และการล่าเหยื่อโดยพ่อของเขา แต่ซ้ำร้ายครับที่พ่อและแม่ของเขาต้องมาตาย ซึ่งข้อมูลในส่วนการตายของพ่อและแม่ของเขานั้น ในส่วนนี้นะครับยังไม่มีข้อมูลที่ออกมาแน่ชัด ว่าพ่อและแม่ของเจมส์นั้นตายเพราะใคร แต่เจมส์ต้องอยู่อย่างเดียวดายตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เขาเติบโตโดยลำพังตั้งแต่เขายังอายุไม่ถึง 11 ปี เขาใช้ทักษะต่างๆมากมายที่ได้รับมาจากพ่อ เพื่อใช้ชีวิตในการเอาตัวรอดไปวันๆ เจมส์มีชีวิตอยู่อย่างยากลำบากมากๆครับ และแล้วประสบการณ์ต่างๆมากมาย ก็ทำให้เขากลายเป็นนักติดตามและนักล่าสัตว์ที่มีชื่อเสียงที่สุด เจมส์ไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าคำว่าชัยชนะ เขาถนัดเรื่องการล่าสัตว์ และแน่นอนครับว่า เขาถือได้เลยว่าเป็นนักแข่งขันการล่าสัตว์ที่ยอดเยี่ยม เท่าที่เคยมีมาเลยก็ว่าได้ เพราะตั้งแต่ที่เขาลงแข่งมานั้น ยังไม่เคยมีใครสักคนเลยครับ สามารถชนะเขาได้ ในคืนหนึ่งครับในมอนทรีออล เจมส์ก็ได้พบกับแวมไพร์ตนหนึ่งครับ ที่เขามั่นใจว่าเจมส์ก็แค่ตัวตลกคนหนึ่งเท่านั้น ที่หวังแต่จะเอาชนะอย่างเดียว เขาเลยท้าเจมส์ครับให้แข่งล่าสัตว์กับเขา โดยที่เจมส์ไม่รู้เลยว่าคู่ต่อสู้ของเขานั้นเป็นถึงแวมไพร์ สิ่งเดียวที่เจมส์รู้ก็คือไอ้หนุ่มหน้ามนนี่มันหล่อจนหน้าหมั่นไส้ แถมยังพูดจายียวนกวนประสาทอีกต่างหาก เจมส์ก็เลยรับคำท้าด้วยความหยิ่งทะนงครับ และอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับเพราะความหมั่นไส้ล้วนๆเลยครับ โดยที่มีเงื่อนไขแค่เรื่องเดียวคือ การแข่งขันนี้จะต้องเกิดขึ้นในตอนกลางคืนเท่านั้น ในระหว่างการแข่งขันครับ พวกเขาใช้กวางและทำเครื่องหมายเอาไว้ เจมส์ปล่อยกวางตัวนั้นออกไปครับ และพวกเขาก็เริ่มการแข่งขันล่ามัน แต่แล้วไม่กี่อึดใจเดียวครับ ชาวฝรั่งเศสคนนั้นก็กลับมา เจมส์ร้องลั่นด้วยความตกใจและโวยวายไปว่า มันเป็นไปไม่ได้เลย มีเพียงแค่ปีศาจเท่านั้นที่จะสามารถทำได้ การล่าสัตว์แบบนั้นมันไม่ถูกต้อง ชาวฝรั่งเศสคนนั้นจะต้องใช้วิธีโกงอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอน ที่ทำให้เขาได้เปรียบ และเจมส์ก็มั่นใจมากๆว่า ถ้าเขามีวิธีการแบบชาวฝรั่งเศสคนนั้น เขาก็จะสามารถชนะได้เช่นเดียวกัน ชาวฝรั่งเศสคนนั้นเลยหัวเราะครับ และก็กัดไปที่เจมส์ จากนั้นแวมไพร์หนุ่มก็จากไป พร้อมกับคำว่าอีก 10 ปี เขาจะกลับมา แล้วเวลานั้นเราค่อยมาแข่งกันต่ออีกครั้งหนึ่งละกัน หลังจากที่เจมส์นึกว่าตัวเองต้องตายไปแล้ว เขาก็กลับมาครับ และหลังจากนั้นเกมการล่าของเขาก็เปลี่ยนไป เจมส์กลายเป็นแวมไพร์ครับเขาปรับตัวเข้ากับสถานะใหม่ของเขาอย่างง่ายดายเขากลายเป็นนักล่าที่มีทักษะมากกว่าเดิมมหาศาลจะบอกว่ากลายเป็นนักล่าที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยก็ได้และเขาก็ยังมีการล่าที่แบบซาดิสเฉพาะตัวของเขาอีกด้วยเขามักจะใช้ความรู้สึกของเขาในการล่าซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นความสามารถพิเศษของเขาที่เขาได้มาในขณะที่เขากลายเป็นแวมไพร์และความสามารถนี้ก็ทำให้เขามีความสามารถมากกว่าแวมไพร์คนไหนๆในการตามล่าและความสามารถที่เขาได้มานั้นทำให้เขามีความสามารถทัดเทียมกับผู้สร้างของเขาแน่นอนเขาเลยตามหาชายฝรั่งเศสคนนั้นอีกรอบหนึ่งครับแต่การตามหาของเขาในครั้งนี้นั้นไม่ใช่ตามหาเพื่อการแข่งขันในครั้งใหม่แต่มันคือการล่าและเหยื่อคนแรกของเขาก็คือคนที่ทำให้เขากลายเป็นแวมไพร์นั่นแหละครับเขาออกล่าเหยื่อที่เขาหมายตาเอาไว้และพลังของเจมส์ในตอนนี้ก็บอกกับเราได้เลยครับว่ามันมีอานุภาพมากๆจริงๆเขาตามหาผู้สร้างของเขาจนเจอและสังหารทิ้งอย่างง่ายดายในที่สุดและนั่นก็คือชัยชนะการพนันสำหรับเจมส์ เจมส์มองว่าแวมไพร์ผู้สร้างของเขานั้นเป็นเพียงแค่เหยื่อมีไว้เพื่อออกล่าเท่านั้นหลังจากที่เจมส์ได้ฆ่าแวมไพร์ตอนนั้นไปครับเขาก็เริ่มรู้แล้วครับว่าการล่าสัตว์จริงๆแล้วมันน่าเบื่อหน่ายมากๆหากเทียบกับสิ่งมีชีวิตที่แสนอันตรายอย่างแวมไพร์ดังนั้นการล่าครั้งใหม่ของเขาจึงเริ่มต้นขึ้นและเหยื่อรอบนี้ของเขาก็คือแวมไพร์ขณะที่เขาอยู่ที่ลอนดอนครับเขาเจอเหยื่อคนใหม่ของเขาซึ่งเธอคนนั้นก็คือ victoria เธอหนีเขามานานมากๆครับเธอหนีเขาได้มานานถึงหลายเดือนเขามองว่าเหยื่อคนนี้ของเขานั้นน่าสนใจมากๆไม่มีใครที่สามารถหนีเขาได้มาหลายเดือนขนาดนี้และสุดท้ายแล้วจากเหยื่อกลายเป็นคู่ครองของเขาและมีกรณีหนึ่งด้วยนะครับที่เขาปล่อยเหยื่อของเขาไปนั่นก็คือเธอคนนั้นนะครับกลายเป็นแวมไพร์ไปซะก่อนมันจึงทำให้เลือดของเธอนั้นนะครับหมดความน่าสนใจและน่าดึงดูดและเธอคนนั้นคงเป็นใครไม่ได้เลยครับนอกจากอลิซใช่แล้วครับอลิซคาเลนนั่นแหละเลือดของอลิซทำให้เจมส์คลั่งอยากจะกินเธอมากๆเขาอยากจะเอาเธอมาฉีกและสนุกกับการล่าเธอแต่อลิซครับได้หมอแวมไพร์มาช่วยไว้ถึงแม้ว่าหมอแวมไพร์คนนั้นนะครับต้องตายแทนเลยก็ตามแต่การแลกของเขาในครั้งนี้ทำให้เจมส์ปล่อยอลิซไว้เพื่อรอดูว่าเธอจะใช้ชีวิตรอดมาได้ยังไงและไม่แน่ถ้าเกิดว่าเธอได้เจอเขาอีกรอบหนึ่งแล้วก็เธอก็อาจจะเป็นเหยื่อคนต่อไปของเขาก็ได้และเนื่องจากการดื่มเลือดมนุษย์ของเขานั้นนั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาแข็งแกร่งกว่าพวกคัลเลนก็ได้เพราะเอาจริงๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าเอ็ดเวิร์ดสู้กับเจมส์แพ้นะครับมีครั้งหนึ่งครับที่เจมส์เจอกลิ่นพวกหมาป่าเขาเลยตามหาไปทั่วเลยครับแต่เขาก็ไม่สามารถพบได้ครับว่ามันคืออะไรกันแน่ เราจะได้มาเจอเจมส์ครั้งแรกนะครับในเทอของเขาอีกแน่นอนเขาต้องการฆ่าเบลล่าให้ได้แต่ถึงแม้ว่า victoria จะมองว่ามันไม่ใช่แผนการที่ดีเลยแต่ด้วยความรักครับเธอพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อคนที่เธอรักและยอมขอแค่ให้เขามีความสุขต่อมานะครับเจมส์ถูกทรยศโดยโลลองแต่ถึงแม้ว่าเอ็ดเวิร์ดจะพยายามอ่านใจเจมส์และล่อเจมส์มาอย่างใกล้ชิดเพื่อให้แน่ใจครับว่าแผนการของเขานั้นสำเร็จเขาอ่านใจเจมส์มาโดยตลอดครับแต่เมื่อสัมผัสของเจมส์บอกว่าทางที่เขากำลังมานั้นมันผิดเขารู้ว่า มันน่าจะมีการแบ่งคนไปหลายทาง และมีทางเดียวที่ความสามารถเขาจะใช้ได้ผลมากที่สุดก็คือลางสังหรณ์แบบสุ่มครับ และเราก็รู้อีกทีหนึ่งครับว่าลางสังหรณ์ของเจมส์นั้นแม่นยำมากๆ มันพาเขาไปที่ฟีนิกซ์และหนีการอ่านใจของเอ็ดเวิร์ดได้สำเร็จเช่นเดียวกัน พอด้วยนิสัยขี้ระวังของเจมส์ด้วยแล้วนั้น เขาไม่ทิ้งร่องรอยให้คนอื่นมาสะกดรอยตามเขาได้เลยแม้แต่คนเดียว เขาสามารถพาตัวเองหนีขึ้นสนามบิน และมุ่งหน้าไปหาเบลล่าได้อย่างง่ายดายหลังจากที่พบที่อยู่เก่าของเบลล่านะครับ เขาก็ทำให้เธอเชื่อว่าเขาจับแม่ของเธอมาแล้ว และเขาวางกับดักให้เบลล่ามาหาเขาที่สตูดิโอบัลเล่ เมื่อเธอมาถึงที่นั่น เขาโจมตีเบลล่าอย่างไร้ปราณีครับ และก็เกือบจะฆ่าเธอเรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้เขาแอบผิดหวังนิดหน่อยครับ เพราะว่าการล่าเบลล่านั้นมันไม่สนุกเอาซะเลย ถ้าพูดภาษาบ้านๆก็คือเบลล่าโง่เกินไปครับ ไม่แน่ การแก้แค้นของเอ็ดเวิร์ดนั้นอาจจะทำให้เขาสนุกมากกว่านี้ก็ได้ เขาจึงหักซี่โครงของเบลล่าออกไป4ซี่ แล้วก็สร้างบาดแผลบนศีรษะของเธอ พร้อมกับหักขาของเธออีกด้วย แล้วก็ถ่ายวิดีโอเธอในขณะที่เธอกำลังทรมานอยู่ ซึ่งถ้าเกิดว่าผมเป็นเบลล่านะครับ ไม่ต้องซี่โครง4ซี่หรอกครับ แค่เจอหน้าเจมส์เท่านั้นแหละครับ เลือดผมก็ไม่น่าไปเลี้ยงหัวใจเรียบร้อยแล้ว และถึงแม้ว่าเบลล่าจะพยายามต่อสู้ แต่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับ เจมส์โยนเธอเข้าไปชนกับผนังกระจก เลือดของเบลล่าที่ไหลออกมานั้นทำให้เขาเสียการควบคุมด้วยความกระหายถึงขีดสุด เขากัดไปที่เบลล่าเพียงแค่1คำเท่านั้น เอ็ดเวิร์ดก็เข้ามาช่วยได้ทัน การต่อสู้ของเขานั้น ถึงแม้ว่าเอ็ดเวิร์ดจะอ่านใจการโจมตีของเจมส์ได้หมด แต่เจมส์ไม่ใช่พวกอ่อนหัด เขาสามารถหาทางแก้สู้กับเอ็ดเวิร์ดได้อย่างสูสี แต่ไม่นาน เอมเมนก็เข้ามาเติม และกระชากร่างของเจมส์บวกกับเจสเปอร์ครับที่เข้ามา และเจสเปอร์ก็ใช้พลังของเขาทำให้เจมส์รู้สึกเพียงแค่ว่าเขาในตอนนี้ สิ้นหวังแล้ว และเขาไม่สามารถสู้ได้อีกต่อไป พวกคาเลนฉีกร่างของเจมส์เป็นชิ้นๆ และนั่นคือวาระสุดท้ายของเจมส์สุดยอดนักล่าผู้โหดเหี้ยม เป็นยังไงบ้างครับเรื่องราวของเจมส์น่าเสียดายนะครับที่เรื่องราวของเจมส์นั้นไม่มีมากไปกว่านี้ ถ้าเกิดมีมากกว่านี้นะครับ น่าจะสนุกแน่นอน และผมหวังว่าเพื่อนๆนะครับ น่าจะสนุกกับคลิปนี้ด้วยเช่นกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ